งูหำงูงูอยู่ตัวโอ้ตัวเลย
นี่นี่ใคร
สวัสดีครับผมเชฟเรียวครับผมมื้อนี้ ก็สิพาทุกคนครับ ไปขึ้น ขึ้นภูครับผมกินข้าวภูเนาะไปเบิ่งไปเบิ่งธรรมชาติรับรับชมธรรมชาติครับเดี๋ยวผมก็สิพาทุกคน ขึ้นภูแต่ก็สิมีพวกป้องมานะครับเดี๋ยวก็สิรายงานตัวเป็นทีละคนครับผม นี่ครับ เอาคนแรกครับผมครับผม
สวัสดีครับผมอาร์ตครับ
อาดอาดแฉกมิ้นครับผม
อาร์ตแจกหอมครับ
อ่าต่อไปครับผม เอาตัวตึงครับ
สวัสดีครับผมทิดแหล่ครับ
ยังก็
ทิดแหล่ครับ
ทิดเหล่ฟืนนะเหล่เหล่เมื่อยเหล่ เอายังเหล่
สีผิวครับสีผิวสีผิว
เอาตัวต่อไปครับ
สวัสดีครับผมอาร์มครับผม
อ่าเเอาต่อไปครับ
สวัสดีครับผมเมาครับผม
เมาเมาเออ ไป เออตัวตัวสุดท้ายครับ
สวัสดีครับริวครับ
เยเดอ ครับเมื่อนี้ก็เดี๋ยว พอรายงานตัวแล้วเดี๋ยวก็สิพาทุกคนขึ้นไปภูครับมื้อนี้ก็คือจังฝน สีตกละบรรยากาศเบิ่งรถ เดี๋ยวก็บ่แม่นอุปสรรคครับผมเฮาสิขึ้นไปกินข้าวภูครับเป้าหมายเฮารับชมธรรมชาติเดี๋ยวผมสิพาทุกคนไปเลยครับไป เอา ไปครับไปไป ไปนี่ครับเดินหน้าครับผม เดี๋ยวก่อนเชิญจอดจอดหน้างานก่อนเด้อจอดงานก่อนปิดตู้งานก่อน ปิดตู้งาน ไปครับปิดตู้งานแล้วไปเลย อีกเยอะครับ ไปครับ เอาเขาคือไปไวเหรอ ไปไวเกิน เป็นไง นี่ครับ กระหอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ผู้ที่เราสิขึ้นคือผู้นี่แหละ เทิงๆนี่ นี่กระเทียงครับ นี่ มาเก็บดอกกระเจียวก็ได้เด้นี่ท่านมี
มีมีมี
มีบ่
มีมี
เออ นี่มีบัก
เวียดนามบงนำ
มีมีบักคอพร้อม เบิ่งบักคอด้วยพี่ ป๊าด บักคอเบิ่ง เปรี้ยววะ เป็นไง ใบมาด่วน จากเทื่อนั้นมาบ่มีน้ำ รอบนี้มีน้ำแท้ รอบนี้มีน้ำครับเพราะว่ายามฝนเขามายามฝนไป ขึ้นไปเลยไป เขาก็สิขึ้นภูไปเลยครับ ไปครับ
ครับ
เออเอาขากล้องมาพร้อมขากล้องมาพร้อมเออ ขึ้นภูมือนี่
บ่ได้มาโดนจำทางบ่ได้ละครับผู้มื่น
<laughs> ไปมาด่วน
ย่านตะลงทางอยู่
อืมมันแต่ลุงทางอยู่
ครับบรรยากาศฝนกะสิตก
โอ้ยกันนี่กัน น้ำ น้ำแต่มีจังไดก็มีน้ำบ่คือว่า
โอ้
อาจจะมีน้ำอยู่เดียว เฮาก็ยัง
เดี๋ยวพาขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ข้างเทิงครับ
สไลเดอร์ธรรมศาสตร์ครับ พาทุกคนไปเบิ่งสไลเดอร์บ้านนอก ใกล้ๆบ้านผมเอง อยู่นำบ้านผมเนี่ย ออกมานอกบ้านซื่อๆ
ขึ้นทางไหนล่ะบัดนี้
นี่
สายมือ
นะ
มันมันมันนอกโพดมันตีทางโหดด้วยผมว่า
เดี๋ยวเจ๊ เดี๋ยวมาจอดที่ล่ะ เดี๋ยวมาจอดไปเดี๋ยวถ่ายอยู่นี่เฮาเอามาถ่าย นี่เฮาก็ย่างตามคลองนี่ไป นี่คลองแม่นบ่
รอบนั้นเขาปีนขึ้นฝั่งนั้นเลยเนาะขึ้นยาง
เออ เอ
โอ้มีห้อยตีนรถเนาะ
อย่างตาม ย่างตามคลองน้ำไปเรื่อย เบิ่งมันสิมีน้ำบ่ นี่น้ำ มันก็บ่หลายเด้อถ้าฝนตกพร้อม นี่เฮากิน ข้าวเทิงภูนำ
มาเลยถ่ายคลิปหัวฝนตกคิดออกเลย มานี่เลยครับ
เดี๋ยวได้กินตี
เติมอยู่เอา เฮ็ดตัวคือหยาบๆนี่
เออนี่ดอกนึง นี่ตู่ยังไงอ่ะ
อืม
อุ้ยหมื่นหมื่นเกือบขาดครับเกือบขาด นักตรงไพ่บาท
อยู่
โอ้เกือบขาดอีกซะด้วย
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่ครับ
นี่มันนี่ก็ลื่นได้นี่
ยืนได้ เอาควันอย่าฝ่าเฟือ
มือเดี๋ยวได้ใกล้น้ำเลย
มูที่ครับ
กูใส่
มึงเบิ่งเสียง งามจัดวิว วิวยังงามครับ
พอดีได้ลูกไปตั้งโป๊กแล้วผมเปลี่ยนไปตั้งมา
เงาอ่ะ ตายแล้วนะ
ยังบ่ตาย
จับเบิ่งที่เราบ่เชื่อ ไอ้ ตายไป
ยังบ่ตาย
ตายแล้ว
เป็นรอยงอแล้ว
เหลือหัว
ใส่ต่อนี่เพื่อเพื่อคัดไม้ดำน้ำเนาะ
ต้มน้ำกุย
เอ้ยเอ้ยใจเย็นอา
ระวังเด้อขาเจ็บอยู่เด้อ
บ่เป็นได้อีกหากได้
เจ็บตืมเด้อ
ระวังเด้อย่ำยางตืมเด้อ
ได้
ครับดอกกระเจียว นั่นน่ะแก่แล้ว ครับ จะมีหลายอยู่ครับลำอีหลอกดอกกระเจียว ลำอีง้อมเนาะอันนี้เนาะ ลำใหญ่เติบ แกงแซ่บครับ สุดยอดเลยอาหารอีสาน แต่เฮาสิบ่เอาเด้อครับมันแก่แล้วเฮาก็สิขึ้นภูไปจุดหมายเฮาต่อก่อนครับ หน่อไม้ก็แก่ละ ป่ะ อุ้ย
มีใครอยู่
ห้างลงยัง นกกระแตแหวน
ต่อไปครับ ยิงน้อยเฮาก็ฮอดแล้ว น่าจะเทิงพุ่นน่ะ มึงเหงือ
นี่ครับจุดหมายเฮากะฮอดแล้วครับ นี่น้ำตกเฮาสไลเดอร์
นี่ สไลเดอร์ธรรมชาติ
ไป ฮอดแล้วครับ สุดเมื่อย ได้หลายบ่ เฮ็ดหยัง ฮะ ว่าเฮ็ดเพาะของแสบเลย เฮ็ดเพาะของแสบเลยครับที่เด็ดเลย เฮ้ย เฮ็ดเพาะครับ
เห็ดเพาะครับ
เฮ็ดเพาะ
ไปเบิ่งมัน
ที่เด็ดอู้
มันจะเป็นยังไงวะมึงดินแตก
นี่ครับ
แม่นที่ดินแตกๆ
โอ้แตกซ้ำครับ นี่ ครับรอบนึง
แม่นเบิดอ่ะ
นี่นี่ เห็ดเพาะครับ
อันนี้เนาะ
ขาวๆเลยนี่ครับนี่มองหนึ่ง
เอาไปต้มกินคน
นี่ อืม
นี่ไง นี่ครับไข่หนึ่ง
ดินสิแตกมันบืนอยู่เนาะ
กำลังจะโต
เมื่อย ไม่หาไปแกง
เห็ดเพาะไฟ
เดี๋ยวกะ ขออนุญาตหาเห็ดเพาะก่อน ถ้าได้หลายก็เสียวมาเฮ็ด ต้มกินครับ เดี๋ยวขอตัว ดังไฟเฮ็ดแนวกินเตรียมพร้อมสีเที่ยงแล้วบ่ฮึ สีเที่ยงครับพอดีเฮ็ดก็ สีเที่ยงเลยครับ สิบเอ็ดสิบสามพอดีเฮ็ดก็น่าจะเที่ยงก็น่าจะได้กินพอดีครับ ไป เดี๋ยวเจอกัน ตอนเฮ็ดแนวกินเลยครับไป
เฮ็ดหยังครับเซฟนี่
ตัดไม้ครับ
ตัดไม้ไผ่ไปเสียบปลาย่างครับผม
ส่วนใดที่ใช้ได้คิดว่าใช้ได้เอาเลยครับ
สวัสดีครับมือนี่ อย่างวะ
เปล่าหยอง
อย่าพากันเฮ็ดอิหยังอยู่หลายเดี๋ยวเห็นตาปลา
อ๋อ มัด มัดมัด
เครือมัด
ทนมาละเครือเฮา
เห็นว่าในคลิป ไอ้แม่งบีบตัวเสียแต่ข้ามเนี่ย
หัวนุ่มใหญ่เกิน
เดี๋ยวกูตั้งมัน
เฮ้ยนี่ดิ
ยังไงวะเอ็มไม่เลย เจ้าปลาเลย
ไปไปไป นี่ครับอ่า แล้วก็บอกเพื่อนมากินเอิ้นเพื่อนมากินครับ
มาเด้อครับกินข้าวเด้อ
เดี๋ยวบ้านทีเออกินข้าวกันเด้อครับเด้อ เอามาให้แล้วไปเอา ไปกินบาทนี่
เราขอเวลากินข้าวก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ ไปเลย
ไปใส่
ไปกินข้าวกันครับ
ไปเลย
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 บอกยังเลยไปเลย
หวาน หวาน
ขนนุ่มอ่ะ
ว่ามันซื้อที่จริงก็ซื้อมากแหละ
แบบ แบบละ ละลายในข้ออ่ะ
บรรยากาศกินข้าวปลาครับ
แซ่บครับ
อืมหอมกินปลาหอมกินตับกหุ่งหอมกินหิน หอมกูกิน
ภูเขาสองกูเบิ่ง
ภูเขาเสมอนี่ประมาณนี้ภูเขา อืม ดิสาว สาวอัน
ชอบกระโปรงเฮียน
อืม
ยากคือ
บีมึงอยู่ไสนี่นอนอยู่เฮือนบ่
แม่งอยู่มันพูดไป
ปกติเขามาทางพุ่นเนาะ
อืมกูว่าฝนกำลังมานี่เลย
จอด
ถือมาเขาฟัง
ปกติเขามาทางที่ไหนอยู่อืม เนาะ
อืม
อืมเขาอะไรไปทำทางทางแล้วก็ลง
มาไงบ่ทางนะ
อ่า แต่กับบ่เมื่อยอ่ะ
กินแม่ให้มากิน
พาผมมาทางนี้
ไฟป่า
แต่ทางนี้มันไกลไง ทางนี้มันไกลแต่ว่า
ก็สีแดงนี้ไปทอดถึงก้อนกันดิ
ผู้ใดเจอลงมาเปลี่ยนพวก
กูแล้ว ก็บอกเต้ว่า
ครับ เดี๋ยว ผมสิขอนอนจะเข้ากะ ให้ทุกคนฟังเสียงธรรมชาติครับ ว่าเทิงภูเสียงจะเป็นยังไง ไป
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
งูหำงูงูอยู่ตัวโอ้ตัวเลย
เป็นงูครับเป็นไงไอ้เป็นงู
เกือบตายครับเกือบตายเกือบบรอดเบื้องเงื่อน อย่าไปน้ำตู่ว่าดี
จักมาจะใช้ห่วย
นี่ครับเดี๋ยวผมสิพาเพื่อนๆทุกคนมาเล่นน้ำครับสไลเดอร์ธรรมศาสตร์บ้านเฮานี่แหละครับ ถ้าฝนตกนี่แห้งสีมวนครับให้น้ำไหลหลายกว่านี้แห้งสีมวนแต่นี่ก็สุดยอดแล้วครับมาเดี๋ยวพาทุกคนมาเล่นกันเลยครับ พร้อมกับบรรยากาศบ้านนอกเฮาเทิงภูครับอีสานบ้านๆเลยมีสไลเดอร์จังซี่สุดยอดครับผมไป เฮ้ยนี่นี่สไลเดอร์เอาขาลงสิแม่งมือเลยมึง นี่นะครับ เฮากะ ได้พ้อกันคลิปหน้าด้วยครับกับสำหรับคลิปนี้กินข้าวปลากับภารกิจกินข้าวปลาเลยกะพาหมูมาเล่นน้ำสไลเดอร์ครับแบบธรรมชาติครับ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ซอยเป็นกำลังใจที่ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปด้วยครับไปพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มุนน้ำมุนน้ำมุนน้ำ
แหงเนี่ย เนื้อกู